สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับนมไม้สาวอุดรจันทร์สินแลนด์มื้อนี้มาพร้อมกับพ่ออ้วนชวนแซบจ้า ได้เมนูอีหยังกับป๊าป๊าอาหารสิงโตบ่คะว่า
ครับ อาหารสิงโตซอยจุ
แล้วก็มีอันนี้นำ
มีก้อย
ลอยเลือดนะคะพี่น้องเบิ่ง
สุกเล็กสุกเล็ก
จ้า
กล้วยน้อยเจียกตุ่ม
<laughs> มาค่ะป๊าป๊าอืม
<laughs> บ่ได้กินโดน ข้าล่ำปีสกิน ทั้งช่วงนี้ก็เจียวเขาวเจียวน้ำโอ้ยเข่าแถวไปซื้อเนื้อพี่น้องเอ้ยเจ้าดีดอกคุณแม่ขานคุณน้องโต้งเพิ่นก็ดูแลอยู่
ตับได้บ่หลายค่ะ
เออ
เพราะว่าคนคนซื้อหลายนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ ตอนตับฉ่ำ
แต่พอก็ พอได้พอได้จูอยู่ครับมาลงมือเลย
ๆลงมือเลยค่ะ
บ่ต้องเว้าหลายยัดปานบ้าวเหิน <laughs> แต่ว่าก้อนยัดกะ
แจ่ว
จักหน่อยนะครับเนาะบักสองเศร้า
เฮ้ยมาค่ะ มาค่ะ ลุยลุยนี่ ให้ป๊าป๋าหั่นตอนแบบบางๆนะคะ
ผักเคียงกันหลาย
ผักหลายอย่างค่ะ ไอ้ผักขี้ริ้วพันตับนั่นล่ะป๊าป๋ามีหน่อยๆ
วาซาบิก็มีวาซาบิอีสานผักกาดหิน
ผักหอมหอมป้อมหอมเปรย์นะคะ พันเอาเนี่ย
ข้าวเหนียวกว้างบักใหญ่ๆครับข้าวเหนียวไหมกอคอหก
ซูชิ
ทรายทั้งเฮียนหมากัดกันห่มทั้งตารางหอมหลาย
เอาเอาเลยเด้อ
<laughs> เอาชิมเบิ่งสุกเรียกก่อนใส่เดาข้าวต้องแก้มสักหน่อยตัว
อืมอื้อหือแซบคอยเด้
อืมแซ่บอยู่ใครก็เรียกลาบบันไดอยู่คุณแม่เพิ่นบ่กินเนื้อเพิ่นกินมังสวิรัติ
ผักขี้ริ้วพันตับ ได้กินแล้วค่ะ อืมแจ่วกับขมพอดีนะคะบ่ขมหลาย อืมอืม
ผักชีฝรั่งเขาต้องกินแบบญี่ปุ่นจังหน่อยด้วย ผู้ใดบ่กินก็ขอโทษได้ครับได้บ่กินดิบกินซีนกินไข่ก็ได้
ซี้นนะคะ เนื้อ คนอีสานสิเอิ้นซี้น เนื้องัว
อืม
อืมตอนนี้ขึ้นหนาแท้
ขอทาขอทา หวานกรอบ
เนื้อสดนะคะ รับรองว่าแบบสดแห้ง ไม่มีกลิ่นคาว เนื้อยายขานนะคะ
นี่จะถามพี่โต้ง อันนี้เขามาเป็นสปอนเซอร์ก็มาเด้อยายเด้อ
<laughs>
คนติดตามหลายนี่เป็นหมื่นแล้ว <laughs>
เว้าไปนะคะเว้าบ่นัวหัวม่วน อืม
มื้อนี้ลูกสาวหยุดงาน ชวนพ่อกินจูเถาพ่อว่าซั่น กินกินตัววะ อืม
บ่ได้กินโดน
คำข้าวแปะครับคำข้าวแปะนี่สุดยอดเลยเนี่ย
ตับแซ่บแฮงปะปะ
อืมเขาเอิ้นคำข้าวแปะ อืม ตัวไอ้ตัวไอ้ปัน บ่าวเฒ่าเราเฮ็ดแหละ เลียนแบบเพิ่น
อืม
พัดย่อยบ่ย่อยบ่ย่อยบ่ย่อยอ่ะ
<laughs> สุดยอด
อืม
ได้ผักใส่ป้าปาข้าวเหนียวมาคุยหน่อยนะ
ดังยอ
บ่เอาคำเดียว
เพิ่นดังยอ
อืม
เป็นหยังดังจังยอมันกินข้ามไงแล้วมันดังขึ้นดังยอ
อืม ลอยเลือดพี่น้อง อือหือ อร่อยมาก เนื้อโลหนึ่งนะคะ
ตะกี้คันบ่มีงานบุญ บ่มีงานบุญกฐินบุญพระเวทบุญจังซี่นี่บ่ได้กินเด้ครับเนื้อนี่
อืม
คุมื้อนี้อยากยามเด้
แม่น
มีเขียง
ไม่เคียงเนื้อ
กินได้ตลอด
แต่กี้คันได้กินเนื้อนี่มีแต่งานบุญ
ครับ
มีบุญเพิ่นจั่งฆ่าเทื่อหนึ่งฆ่างัว
อืม น้ำจิ้มบ่ขมปานใดลูกสาวบ่มักขม ผมอื้อหือ ผมเป็นป้อนี่ ขมตัวจิ้มตายบ่เอาเรื่องพุ่นละ
เฮ้ยพี่ป้าปาเขาเอิ้นเฮ็ดแบบว่าซูชิ บ่แม่นซูชิเขาเอิ้นหยังวะ อืม อื้อหือ
เพราะว่านี่สิเน้นเข้าจังไดนะครับเบิ่งหุ่นก็รู้จัก คำขอแปะอย่างเดียว โอ้ บักสองเศร้าก็พอละ
บวกเดียวปะ
อืม ก็กินข้าวแซ่บ จะบ่ใช่ข้าวแซ่บหรอกว่าเบิ่งหุ่นนวด
<laughs>
สามโลร้อย
ยังสามโลไหล
อีกสามกิโลร้อย
อีกสามอีกสามกิโลครบร้อยโล
แม่น ก็จะเป็นโรคอ้วนแล้วคนอ้วนแล้ว
พันปลาปลาพันแบบนี้ ใช้ผัก อื้อหือ ผักกาดหิน
ออกดังเลยเดี๋ยว การกินก้อยจะไปคุยหน่อยเด้อครับเด้อ อยู่ใช้คำดังยอ คือบ้าเหมือนน่ะ
บ้านเฮินเป็นผู้ใด
ขอตัวที่พาดพิง บ้าเหมือนจะยัดนะวานนะ
อืม
ก็เห็นคลิปติ๊กต็อกนะก็กินอย่างเดียว นี่วัฒนธรรมครับ การกิน คนอีสาน
เนาะ
ไปมาหาสู่มีงานมีหยังมีงานแต่งงานดองงาน บวชงานหยังนี่ต้องมีเนื้อ
มี
สมัยก่อน
ลาบก้อยซอยแซ่
แต่ว่าอืมทุกมื้อนี้ เนื้อบ่ไหวดอกแพงเนื้องัวแพงเปลี่ยนมาเป็นหมูก็คือเก่า ก็ต้องมีคือเก่า
คนอีสานนะคะเพิ่นสิกิน
อืม เนื้อดีๆเอาขี้มาใส่คือเขาว่าล่ะ ใช่คือกันขี้ก็จะ ขี้เพี้ย
ขิงว่ะ <laughs> ขี้เพียนะคะเอาไปต้มซุปก่อนนะพี่น้อง
เขาบ่ได้เฮ็ดขั้นตอนวิธีทำ
วาซาบิ
เพราะว่าคิดว่า แต่คนอีสานเขาผู้ใดก็ทำเป็นหมดอะ ผู้ที่เบิ่งก็อาจสิบ่อยากทำดอก อาจ <laughs> สิอยากเบิ่งกินซื่อๆ
อืม อืมวาซาบิคือหนัง
อันเดียวกันครับนี่ ผมว่าที่ดีก็กินปลาดิบพุ่นละญี่ปุ่นก็จะกินปลาดิบ
อืม
ปลาดิบอาจจะมีพยาธิพะหยังนำนั่นมันแต่ว่านี่ มีบ่มีก็บ่ผมก็บ่ฮู้หรอกว่า <laughs> งัดตั้งเดียว
ปู่ย่าตายายเพิ่นก็กินมา
ครับ
หวานจ่วยๆ สับตอนบ่งามปานใดค่ะ แต่ว่า
เพิ่นให้หลายบ่ได้ขอซื้อเป็นโลพุ่นละเพิ่นบ่ให้บ่ได้ ตับตัวหนึงแค่สามกิโล ตัวใหญ่สุดขอซื้อจักโลได้เพิ่นบ่ให้ เพิ่นก็ปาดให้แปะมาปานนั้นล่ะเพราะว่า คนซื้อมันหลายต่อคิวกันพี่น้องเอ้ย
อืม
ซ้ำเป็นเรื่อง นายกอบตละ
นายกอบอตอ กำลังเลือกตั้งกำลังหาเสียง อย่าไปพาดพิงหลาย
บ่ได้พาเพียง เขาเขาแถวเงาซื้อ
อู้เผ็ดเด้อปะปะ
เขาวะ
บ่บ่ อืม ต้องได้สิเบิดเนี่ย
กินไปเรื่อยๆแล้วก็หมด อันคีบก็บ่ค่อยได้ออกน้ำลูกสาวดอก กันจ้อยจูสิออกอยู่อันนี้เพื่อพี่พี่น้องแล้วป๊าดข้าวนี่แม่
อืม
เอาตามน้ำจะข้ามบ่
เหลือครบเสร็จเลย
ตามน้ำบ่ เอามันสิกินได้บ่ที่บ่ดังยอบ่
ทุกอย่างเลยเอาให้ครบอืมเอาละ
<laughs> บ่ได้ดอกผมว่าอ๋อ
นั่น ตับเนื้อผักกิริ้ว
คือเลยนี่คืออาหารญี่ปุ่นเลยนี่มีข้าวมีสาหร่ายอันนี้พามที่จีบแทนสาหร่าย
อืม
อันนี้แทนเนื้อปลา อันตับนี่แทนหยังนี่
วาซาบิ
โอ้เขาจะ เอามานี่ตุ้ย อ้าตัว
อืมพี่น้อง
เส้นเสืออยู่บ่บ่เส้นเสือบ่ต้องเส้นเสือ
หยัด สุดยอด
สังเกตหุ้นครับ
กินข้าวแซ่บ แต่ป้าป๋าสิเพิ่นสิมักกินเนื้อ มักกินเนื้อ
เขากินข้าวแซ่บกับบ่ตายง่ายเด้อพี่น้อง มันคาบแซ่บคาบบ่อนไปหาหมอ
กินหยังกระแซบติ
ครับ
ทางนี้กินหยังกระแซบค่ะ
กับแจ่วก็แซ่บ
กับแจ่วกับบักแตงซื้อกระแซบ นี่ ปั้น อืม
ยำได้ล่ะ
อืม เอาไม่หย่ำจังเหรอ
เธอแล้วขามดูลูกนกขามอยู่บนท้ายนี่ กับพ่อเขาอยู่ทำมันนะกูยังดอก เพราะว่ามันเป็นมันเป็นอาหารหยาบ
ลูกอิ่มแล้ว
อืม คือมันเลย
อ๋ออิ่มเนาะ กินได้ซ้ำอิ่มได้คนเนาะ
เรื่องเลย
มันแบบว่ากินได้หลายเนาะ มัน
ก้อยครับก้อยก้อยก้อย ก้อยน้อยเกือบต้ม
คันว่าหน่อยเกือบตัวมันต้องใส่เพียว่าแม่นบ่
จะโยจะมาเพียเขามันขั้วขาเขาบ่ได้หลาย
อืม
เจียต้มแช่นี่ใส่ตะเพียนี่คือ ซ้ำจิตต้มแล้วจำปี้ๆเลย
เออ นี่เขาเอิ่น ลอยเลือดอืม
ร้อยเลย
เอาอันข้าวเหนียวมา
ก้อยบ่
ข้าวเหนียวมาจะกินก่อน เออ เอาข้าวมาพี่แบบเออ
อืม ฟาดชั่วมัน
นี่แหละ ข้าวเหนียวคุยข้าวเหนียวคุยเอาก้อย จังสีได้อยู่เพราะว่าอันนี้มันหั่นใหญ่ไง อืม ขม
ผมก็น้ำจิ้มอยู่ ลูกสาวว่า อยากห้างจุซอยจุแล้วบัดนี้พ่อสิเอาบัดนี้ลูกสาวสิเอาก้อย
อืม ครบเซต นี่ เอางัด อืมเผ็ดเนี่ย
อืม
อิ่มแล้วค่ะป้าปะ
อืมอิ่มเลยอิ่มเลยเหรอ
กินบ่หลายกินได้บ่หลายนะคะ ถามว่ากินได้บ่กินได้แต่ว่าน้องกินได้บ่หลาย เอาป้าปะเต็มที่เลยป้าปะ ให้ป้าปะเพิ่นโซโล่เลยค่ะ ต่อไปเสียป้าปะมากินผู้เดียว เปิดซองใหม่เลยบ่
เปิดดอก
บักองุ่นข่อยเหี่ยวเบิด
เข้ากันบ่ล่ะ
เดี๋ยวฉันจะกินลาบ
ของหวานบ่
ของหวานแล้วค่ะ เอาองุ่นเหี่ยว <coughs> กินบ่ทันค่ะ เป็นลัง กินไม่ทัน เป็นไงป้าปะเคืองท้องไป
ใกล้แล้ว ใกล้จะดูเถียดแล้ว ดูเถียดหูจะบ่ดูเถียด
อะไรเคยดูเถียด
ดูเถียดมันเป็นคำ เก่าโบราณ สมัยเป็นบังไฟเฮ็ดตะไล มันบ่ออกตาม เปียวตามซ่องมันนะมันดูเถียดดู ดูออกเลยระเบิด ดูเถียด
จักหาเนี่ยมาบอกบ่ก่อนอ่ะ
บ่เข้าใจ เดี๋ยวไปหาในพจนานุกรมก็แล้วกัน อืม
อืมเปิดไปเครื่องนึง กับอันนี้ก็เครื่องนึง โอ้แสดงว่าเนื้อโลนึงเนี่ยกินได้หลายคนเนอะปะปะ
สามสี่คนหมดแล้ว
เพราะว่าแล้วเนี่ยก็แบ่งไว้ข้างนอกให้น้องน้ำอีกนะคะ น้องเพิ่นบ่เข้าคลิปนำ อืมองุ่นเหี่ยว โอ้กินข้าวเป็นตาแซ่บคักค่ะป้าปาข่อย กิน ข้าวแล้วต้องมีของหวานล้างปาก
แม่น
ผู้เฒ่าเก่า <laughs> บ่ซั้นบ่แล้วข้าว
คำข้าวแปะ
ซูชินะ
อันนี้มันสิแซ่บกว่าก้อยเด้ครับ เขาอยากได้ หลายจำจิ้มหลายเขาก็เอาใส่หลาย คันก้อยแต่ว่าจางว่าเข้ม อืม
ซ้ำก้อยหั่นล่ะแล้วมันแยกน้ำกัน
แม่น
<laughs> ถ้าลางช่องเพิ่นเอาเลือดใส่นำเด้ เอาเลือดใส่ในน้ำจิ้มเนี่ย
ใช่ยัง บ่
บ่ได้ จุกินจั่งซี้ล่ะแต่ว่าเอาเลือดใส่นำ แต่ละพื้นที่เนาะค่ะกินบ่คือกัน อีสานคือกันอยู่แต่ว่าบางเทื่ออั่นคือจั่งก้อย บางหม้องก็บ่ใส่ข้าวคั่วบางหม้องก็ใส่จั่งซี้นะ
ใช่อยู่แล้วข้าวคั่ว แต่ว่าน้ำจิ้มน่ะบางที่อาจจะบ่ใส่ข้าวคั่ว
อืม ห่าลางคนก็เฮ็ดสูตรแบบก้อยบักนาวก้อยส้มจั่งซี้นะ
แม่น ขออนุญาตเด้อกินต่อไปเรื่อยๆครับผมยังบ่อิ่ม
แต่ขนาดภาษาก็ยัง เว้าบ่คือกันเอา อยู่อุดรจังหวัดอุดรเดียวกันนี่แค่ต่างแค่บ้านเชียง
มันเชียง ไกลกันบ่แค่แค่สิบกิโล
อำเภอเดียวกันนี่บ้านเชียงกับหนองหานนี่เอาห่างกันเจ็ดกิโลยังเว้าบ่คือกันนะพี่น้องสำเนียงจะไม่เหมือนกันเนาะ แปลกนะคะพี่น้อง สกลจั่งซี้เอา ก็สิมีผู้ไทยมีญ้อมีหยังไปจั่งซี้นะคะ
แม่น
เลยก็เลยภาษาเลยไปอีก น้ำโสมบ้านผือไปก็เว้าแบบต่างกันไป ห่าลางเทื่อก็บ่เข้าใจภาษา มีหมู่อยู่อั่น อยู่สกลเป็นเขาเอิ้นอิหยังสกลผู้ไทยบ่ ไปซิเลอเห็นไหม
อืมผู้ไทยไปพี่เหลอ
เออไปโรงเรียน
ไปลงเหรียญไปลงเหรียญ
<laughs> ไปโรงเรียน
มียอดพุทธยอดสกลยอดนครพนม
อืม แต่เพิ่นก็วัฒนธรรมการกินคนอีสานก็สิคือคล้ายๆกันนะคะ แล้วบางหม้องก็สิ เฮ็ดแตกต่างกันออกไปแหน่แต่ว่าโดยโดยรวมก็สิคือกัน อืมโอ้องุ่นกับเบิดพวงหนึ่งละลูกป๊าป๊ายัง enjoy อยู่กับการกินจุอืมข้าวเหนียวตีบบักใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะบกไปเครื่องตีบแล้ว <laughs> กินแซ่บนะคะ กินข้าวแซบย้อนบักซองซ่ามันบ่ป๊าป๊า
แม่น
<laughs> บักซองซ่านี่กินให้มันเป็นยามันก็เป็นยานะพี่น้องอย่าไปกินหลายเกินซองกึบกินหลายก็นั่นเป็นไปทั่วแล้วบ่เป็นยาแล้ว
มันทางโดนลำปีจะกิน
อืม
งัวเป็นตุ่ม
แม่นช่วงนี้มันไข้แล้วมันเศร้าแล้วบ่มีแล้ว
เลยเศร้าแล้วยังเนี่ยยังก็เปิดขายปกติ
แต่กี้บ่ได้กินเนื้อเลยแหละช่วงลำปีมาหลายๆผู้ใดเอามากินซอยจุ๊จั่งซี้ก็ดราม่ากัน
อืมอืมไปละเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งโปรดเลือกเบอร์หนึ่ง
ช่วงนี้เป็นช่วงหาเสียงนะคะอบตเนาะทั่วประเทศแม่นบ่คะป๊าป๊า
ไม่ก็ที่เป็นที่ที่เป็นที่เป็นอบตนั่นแหละ
ก็นั่นแหละทั่วประเทศไม่ใช่แค่
ทั่วประเทศใช่ใช่ที่ถ้าถ้าเป็นเทศถ้าเป็นอบตก็ต้องเลือกถ้าเป็นเทศบาลเลือกไปแล้ว
อบตนี่คือว่าช่วงนี้เขาเรียกกันทั่วประเทศเพราะว่าเพราะว่าอันขี่รถไปไสก็สิมีป้ายเลือกตั้งนายกจั่งซี้นะเลือกตั้งอบตไหมคะ
สอบตแล้วก็นายกเทศนายกอบตเพราะว่าวางว่างเว้นมาแปดเก้าปีไม่ได้เลือก
ช่วงหาเสียง อืมวาระหนึ่งเขาเป็นกันกี่ปี
สี่ปี
อืม
แต่ช่วงคสชน่ะเลือกตั้งได้ปีห้าห้าปีนี้หกสี่เก้าปีแล้ว
ป๊าด
อบตถูกหวย
ซ้ำเป็นสองสมัยพู้นตั่วนั่น
ถูกต้องอบตถูกหวย
อืม <laughs> ผู้ใดได้เป็นช่วงสมัยนี้คือว่า
ถูกหวย
ถูกเลขตั่วเพิ่นว่า
ขาหมูเลี้ยงรถขาหมูแจกเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
อืม
คสช
ขอบคุณคสชที่ฉันได้เป็นต่อโดยบ่ต้องมีการเลือกตั้ง
ใช่ไม่ต้องเสียตังค์ไม่ต้องอะไรเป็นต่อห้าปีรวด
สองสมัยครึ่ง ยังว่าล่ะพี่น้อง
เลือกตั้งตุลาห้าห้าโอ้ยยังเป็นคำสุดท้ายอยู่พี่น้องไปรู้สึกว่ามันจะดูเถียดขึ้นว่าน่ะ
ดูเจียดแล้วนะคะแน่นแล้ว
ดูเถียดไปดูในพจนานุกรมนะครับดูเถียด
ลูกก็เบิด ดูเจียด
ถ้าไงก็ถามผู้รู้ โอ้อิ่มแล้วครับพี่น้อง
อิ่มแล้วค่ะ
อืมจะเป็นคำสุดท้ายอยู่นี่คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เอฟ ซี นะครับเด้อ
เฮ้ยมีฮอต เอฟ ซี เนาะค่ะ
<laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี นมไม้
มี เอฟ ซี พร้อมแต่น้องมากกับบ่มีแต่ เอฟ ซี พ่ออ้วนชวนแซบมี เอฟ ซี พร้อมกันนะ
อืม
เอาปะปะ
ยำก่อน
ล่ำลาเพิ่นบัดนี้จักหน่อยเฮาสิล่ำลาแล้วก็หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนะคะ หลังจากกินข้าวแล้วก็วิธีอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะกินข้าวเช้าแล้วก็ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงานผู้ใดมีหน้าที่หยังก็ไปเฮ็ดเอาค่ะป้าป๋าสำหรับมื้อนี้เอ่ออีนมนมไม้กับป้าป๋าก็สิขออนุญาตล่ำลานะพี่น้องเด้อจังใดก็
ครับ ครับผม
เอาป้าป๋าฝากช่องนะ
ครับก็ขอฝากช่องนมไม้สายสายแดกบ่
นมไม้ นมไม้สายแดกค่ะ
สาวอุดรจ้อนสิเรียนน่ะแซ่บคอยเด้แซบคอยเด้มันแปลว่าอิหยังเว้าแต่เว้าแต่บ้านนี่แหละครับบ้านอื่นบ่เว้าหรอกแซบคอยก็แซบแห้งแซบหลายโพดนั่นล่ะครับกับบ่มีหยังหลายก็ขอขอบคุณหลายๆขอฝากกดติดตามกดไลค์กด
<laughs> อืม
ซับสไครบ์ เพื่อสิบ่พลาดคลิปที่น่าสนใจเนาะครับเนาะครับก็ขอลาแค่นี้นะครับเด้อครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย